สวัสดีครับคุณผู้ชม อี พี นี้เรามาขุดปูนะฮะ นี่ก็เป็นผลงานที่ผม ขุดมาสักครู่นี้นะฮะ ยังไม่ได้ให้ดูว่าขุดยังไง นะ นี่ก็ เป็นผลงานที่ ขุดประมาณ เกือบ ยี่สิบ นาทีนะฮะ ก็ได้ปูมา ประมาณนี้แหละฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่ เรานำมาฝากกันนะครับในช่องของก้องโกศัย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธี ขุดปูนะฮะว่าขุดยังไง นะครับ ขุดยังไงแล้วก็ จะได้ปู ไหมสำหรับรูนี้นะครับอ่ะ เรามา ดูกันว่าวิธี ขุดปูนะครับขุดปูเป็นยังไง สำหรับ อี พี นี้นะครับก็มา มานา นาผมนี่แหละนะฮะ มาหาอยู่หากินนั่นก็คือ มาหาปูนั่นเองนะครับหาปูนั่นเอง เพื่อที่จะ นำไป ทำกับข้าวนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตง่ายๆ ที่ เรานำมา ฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของ ก้องโกศัยนะครับ ช่องของก้องโกศัยก็จะ ได้มี กำลังใจนะครับได้มี กำลังใจในการทำ คลิปดีๆมาให้กับ คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ก็ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ต่างๆใน จังหวัดแพร่นะครับหรือ จะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ท่องเที่ยว เราก็จะนำมา ฝากคุณ ผู้ชมแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ในเรื่องของ โควิดนะครับโควิด สิบเก้า ก็ยัง ระบาดกันอยู่ก็ ใส่แมสด้วยนะฮะ แต่ผมมานานี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ <laughs> เพราะว่า แต่ถ้าอยู่ในชุมชนอยู่ในเมืองก็ต้อง ใส่แมสด้วยนะครับ รูนี้ลึกเหมือนกัน รูปูนี้ลึกเหมือนกัน เอ้ย นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตชาวนายามที่ ทำนาเรียบร้อย ก็มาหาปูหาปลา ถ้าน้ำ แห้งก็ หาปลา นะครับ หรือว่าจะ ขุดปูในนา แบบนี้แหละ วิถีชีวิต ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ได้ปูแล้ว ได้ปูแล้ว นี่นี่นี่ นี่ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเหนื่อยเหมือนกัน นี่ได้ปูมาละ นี่ ปู นี่ปูตัวเมียนะฮะนี่ปูตัวเมีย สำหรับ ส่วนมากก็จะเป็นปูตัวเมียนะฮะนี่นี่นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับปลอดภัยห่างไกลโควิด แล้วก็มีสุขภาพดีทุกๆท่านด้วยสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ